สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Ford Focus เอ็ม เค สาม นะครับ ปี สองพันสิบห้า สิบสามจุดสิบห้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะฮะนี่เลย สวยๆเลยนะครับคันนี้สวยมาก รถ Ford Focus เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ อันนี้เรียก ห้า ประตูนะครับ นี่เลย สวยๆเลย นี่นะครับ จะพาไปดูรอบคันนะครับเพื่อนๆ อืม คันนี้สวย สวยจริง สวยจริง สวยจัดด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะขายในราคา ขาย เก้าหมื่นเก้าพัน พอ เอา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะได้รถสภาพนี้ไปใช้เลย นี่ ไม่ถึงแสน นี่ สวยๆ นี่กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังนะครับดำแดง นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีพลิกมีคว่ำไม่เคยทำสีน็อตไม่เคยขยับนะครับสักชิ้นเลย นี่นะครับรถสวยมาก อ่า จ้ะอ่ะกุญแจ เลขไมล์วิ่งแสนสามแสนสี่นะครับคันนี้ เดี๋ยวนะ จะเปิดฝากระโปรงให้ฝากระโปรงจะเปิดฝั่งนู้นสวยนะครับล้อแม็กขอบสิบห้าเอ้ยขอบสิบหก นี่ ท้ายสวยสวย รถคันนี้สวยจัด ขายเก้าหมื่นเก้านะครับราคานี้จะต่อเลยนะครับ ขายถูกแล้ว นี่ นี่นะครับโดดดำแดงโอ้สวยสวยจริงๆคันนี้นี่นะครับ จะเปิดฝากระโปรง วิ่งดีนะครับเกียร์ดีนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ แอร์เย็น นี่ นี่นะครับสบายเลย นะฮะ นี่ไง เครื่องดีนะครับไม่มีสะดุดนะครับ เนี่ย อ่าเครื่องดีมาก น็อตไม่เคยไม่เคยขยับนะครับนี่นะครับไม่เคยแกะนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับทุกอย่างถือว่าโอเคทั้งหมด นี่นะครับ กับเจ้า Ford Focus ตัวห้าประตูนะครับ ปีสองพันสิบห้านะครับ คันนี้ปีสองพันสิบห้านะครับ สวยๆเลยสวยมาก <laughs> ครับเมื่อวานขับมาชอบเลย ขับสนุกนะครับ นี่เลยนี่นะครับสวยๆเลย อ่ะผมจะขายนี่แหละเก้าหมื่นเก้าพันบาทพอไม่ต้องไปขายแพงเดี๋ยวอีกมีคันนึงก็จะขายเก้าหมื่นเก้าเหมือนกันเดี๋ยวมารีวิวพร้อมกัน นะครับนี่นะฮะสวยๆเลยเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด ห้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหกสามนะผมเป้นะครับ บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการรถสวยๆเลยขายแค่นี้แหละพอ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็จะต่อรองกันเลยนะครับเพราะว่าได้ขายขายถูกแล้ว นะฮะ เต็นท์อยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสนใจสอบถามได้นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ